น้องวินก็กินไก่ด้วย
แล้วกินข้าวผัด
ข้าวผัดด้วยเหรอ
โอ้
แค่นี้เลย
อืม
จริงจริงจริงนะ
สั่งอะไรให้มีนางไก่ทอดอย่างเดียวเหรอ
ไก่ทอด
อย่าไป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 
จะไปกินปลาเผากัน
รอปลาให้มันกินไหมปลาเผาอ่ะมันกินไหม
ไม่กิน
บิงกับบิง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  อืม
อืม
เดี๋ยวยังมีไปยัง
สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
มีขาว
สีเหลือง
เออใช่มีขาวฟรี
ไม่มี
เอามีขาวมาฟรีเลยหยิบสี่จานสี่ถ้วย แล้วก็กินกับปลา
อืมมีขาวฟรีผักก็ฟรี
ฟรีไหม น้ำฟรีอาหารฟรี ปลาฟรี
เอาไปไอ้ไอ้ไอ้เอามามามา
แล้วปู
นี่เดินตบหน้าเลย
แล้วปูว่าปูมาปูตบคืนอ่ะ
ลงมา
ตบหน้าคือ
ปิงก็ไม่ต้องไปหรอก
น้องวินไป
ไม่ไปไปหรอก
เรามาถึงแล้ว
น้ำหมูปลาเผา
รักหมูปลา
รักหมูปลาเผา
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ย
เอ๊ะมัน
ไก่เดี๋ยวแย่มันที่ปะ
ใจผิดข้าง
ไม่ผิดหรอกลูกถูกแล้ว
เก้าเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม ไป
หูปลา มานั่งนี้เหรอ ฮะ
แล้วก็ปลาเผาแล้วก็มีปีกไก่หนูสั่งลาบหมูไปกินแล้ว แม่สั่งต้มตำปูปลาร้ามาแล้วเลย เออพอแล้วล่ะ แป๊บนึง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  อันนี้ อันนี้คือคน
น้องดีใจอ่ะอืม
น้องกินน้ำสไปซ์ไหม หรือน้ำโค้กไหมขวดเล็กเอาไหม
โอ้แม่ไปตักมามั่งดีกว่ากินกับส้มตำ
น้องมินยังไม่มาเราแป๊บนึง
สั่งไปว่าว่าเผ็ดน้อยอ่ะ
น้องวินอยู่นี่น้องวินมาแล้ว
อืม
หายากอยากกินมาตั้งนานแล้วนี่
ไก่ก๊อปเหรอ
เออแต่หนูไม่กินไง
ก็พี่บอยเราอยากเล่นตรงนั้น
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเล่นโอเคไหมกินสามสองสามคำก่อนเดี๋ยวจะไปเล่น
ไม่เอา
ซื้อไปแล้ว
มีน้ำแข็งใส่ด้วยกินที่นี่ไปเลย ลาบอร่อยอยู่ ลาบอร่อยเนาะเปรี้ยวไปนิดนึงแต่อร่อย ต้มยำ
กินไม่หมด
แล้วข้าวหมูย่างด้วยนะคะ
ให้เขาห่อให้กินไม่หมด กินไม่เหลือเลย
ไปกินเล่นไปกินไป ไอติม
เนี่ยเราก็ไปไม่ได้
หมดแล้ว ที่เหลือเอาไปห่อฮะ เออเออ พาหลานไปซื้อของเล่นแล้วนู่นร้านของเล่นอยู่นู่นนะ ซื้อของเล่นแล้วนู่น สองคนพ่อลูกไม่อิ่ม ตบด้วยของหวาน <laughs> ไปกินอิ่มแล้วทุกคนกลับบ้าน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ดูคลิปให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่มันเปิดติดประตูมันขึ้นยากให้มันขึ้นตรงนี้
มองไม่เห็นว่าชื่อร้าน รักหมูปลาเผาหมูกระทะ